แต่บางครั้งการเติบโตของคริสตจักรไม่ใช่เรื่องง่าย
รู้สึกยากมากในการที่จะทำให้คริสตจักรเติบโตเพราะสมาชิกอยู่ในทะเบียนเนี่ย170 180 แต่มานมัสการโดยเฉลี่ยประมาณ 50-60 คน อาจจะมีคนรับเชื่อ แต่ว่าไม่นานก็หายไป
ตั้งอยู่ประมาณ 46 ปี สมาชิกตอนนั้นมีประมาณ 40 คน ปีหนึ่งเนี่ยจะมีผู้ต้อนรับพระเยซูประมาณ 4-5 คนนะคะ พวกเรานี่ก็ทุ่มเทในการเดินออกประกาศตามชายหาดและตามหมู่บ้าน แต่ในที่สุดเราไม่เห็นผลเลย
เรารู้สึกท้อ เรารู้สึกหมดกำลังท้อแท้อยากจะหยุดอยากจะเลิกการรับใช้พระเจ้าสมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชมนะครับมากกว่าที่จะมาร่วมรับใช้ทุ่มเทชีวิตกับเรา
เพราะการเติบโตของคริสตจักรตามมหาบัญชาของพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้รับใช้เพียงอย่างเดียว
พระเจ้าทำให้ผมได้พบความจริงและผมตาสว่างมองเห็นวิธีการที่จะทำให้คริสตจักรเติบโต ผมก็เริ่มจริงจังในการทำตามแบบพระเยซูเลือกคนที่จะสร้างแล้วก็ใช้เวลาทุ่มเทในการสร้างชีวิตของคนที่เราเลือกมา
เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในคริสตจักรบรรยากาศฝ่ายวิญญาณดีขึ้นมีผู้เชื่อเกือบทุกอาทิตย์มีจำนวนผู้รับบัพติศมามากขึ้นพี่น้องได้มานมัสการพระเจ้าแน่นขึ้นการถวายทรัพย์ก็มากขึ้นผู้นำคริสตจักรได้มาร่วมรับใช้กับเรามากขึ้น
เมื่อดิฉันมีความชัดเจนในกระบวนการสร้างสาวก ดิฉันเห็นการเพิ่มพูนคริสตจักรจาก 40 คน กระโดดเป็น 300 คน ดิฉันขอบคุณพระเจ้าและดิฉันเชื่อว่าการสร้างสาวกเท่านั้นที่จะเพิ่มพูนจำนวนคริสตจักรทั้งปริมาณและคุณภาพ
จากประสบการณ์จริงโดยวิธีการที่ทุกคนทำได้จริง เปิดเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเพื่อยกระดับคริสตจักรให้เกิดผลทั่วแผ่นดินไทย โดยสุดยอดศิษยาภิบาลนักสร้างสาวกของชาติ สร้างสาวกทั่วแผ่นดินไทย 2 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ออนไลน์พร้อมกัน 6 ภูมิภาคทั่วประเทศ
คริสตจักร ที่เกิดผลดีต้องมีการสร้างสาวก